สวัสดีค่ะ ชาวลัคนากรกฎราศีกรกฎทุกท่านค่ะ คลิปนี้เป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคนะคะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากันยายน การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นให้คุณดึงดูดแต่สิ่งดีๆไปจากคลิปนี้ค่ะ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันเนี่ยเอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆ ในเรื่องธุรกิจนะคะ ในเรื่องงานเงินจำนวนมากเด็ดขาดต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือสอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างเลยค่ะ แล้วก็ส้มฝากนะคะ ฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาค่ะ สำหรับชาวกรกฎนะคะ ชาวกรกฎเนี่ย ในเรือนการเงินคุณมีดาวดีๆ มากระจุกอยู่เยอะมากนะ มีดาวเป็นราชาโชค มีดาวเป็นเกษตร มีอาทิตย์พุธศุกร์อยู่ด้วยกันนะคะ ในเรือนการเงินนะคะ ซึ่งต้องบอกว่าถ้าเกิดว่าเป็นเรื่องรายรับเนี่ย ต้องบอกว่าดีมากปังมากนะคะ มีบางคนมีรถใหม่บ้านใหม่ มีเงินใหม่ๆเข้ามานะคะ มีงานเสริมเงินเสริมเข้ามา แต่สิ่งที่ต้องระวังคือเมื่อ ศุกร์อยู่กับพุธ มันจะเกิดขึ้นเป็นความหลง เพราะฉะนั้นยังต้องระมัดระวัง การหลงไหล อ่า การหลงไหลคำพูดคน ทำให้โดนโกงเงินได้เนี่ย ต้องระมัดระวังนะคะ พอดาวมาผสมกันแล้วเนี่ย ก็ ต้องบอกว่าสิ่งดีๆเกิดขึ้นก็มี แต่สิ่งที่ต้องระวังก็มีนะคะ ก็คือพิจารณาเนาะ คนที่เข้ามานะคะ หวังในเรื่องเงินเราอะไรก็ตามนะคะ ดูให้ดี แล้วก็ ในเรือนการงานของคุณนะคะ มีดาวจากเรือนมรณะมาอยู่ในเรือนการงานนานละ นานแล้ว <laughs> นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันก็อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงในเรื่องการทำงานได้นะคะ ในบางคน แต่ในบางคนที่ทำงานออนไลน์ ทำงานเกี่ยวกับแพทย์พยาบาลอะไรประมาณนี้นะคะ หรือทำงานหมอดู ทำงานเกี่ยวกับของเก่าวินเทจหรือชาวต่างชาติเนี่ย ได้รับผลกระทบน้อย ต้องบอกแบบนี้นะคะ แล้วก็ส่วนใหญ่ในเรื่องการทำงานจะมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงอะ เนื่องจากว่าดาวในเรือนการงานคือราหูเป็นเทวีโชค เพราะฉะนั้นผู้หญิงเนี่ยก็จะค่อนข้าง support นะคะ ในเรื่องของการทำงานเป็นอย่างดีค่ะ โอเค มาดูกันที่ไพ่กันบ้างนะคะ เริ่มในเรื่องของการงานกันก่อนเนาะ ชาวกรกฎ ได้ไพ่สองเหรียญหัวกลับ เบื่อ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 เซ็งเซ็ง งานเยอะเบื่อจังอะไรอย่างนี้นะคะ มันจะมีอารมณ์เบื่อเบื่อนะคะ บางทีงานมันงานมันเยอะ ก็อยากพักอ่ะ เออ นะคะ มีอารมณ์เบื่อเบื่อเซ็งเซ็ง ขี้เกียจปรับตัวเข้าหาคนอื่นบ้างนะคะ เอ่อ แต่ว่าเอาจริงๆ อาจจะด้วยความสามารถหรืออะไรก็ตามนะ ก็ยังทำให้ผู้ใหญ่อ่ะ อยากที่จะมอบงานให้เรานะ เนี่ย สเตรนจ์โชคดีมากนะ ชาวกรกฎโชคดีมากนะ คือบางทีคุณอาจจะเป็นคนที่ระงับอารมณ์ ระงับอารมณ์ไม่ไม่ค่อยได้ดีนัก เป็นคนที่รู้สึกยังไงก็แสดงสีหน้าหรือแสดงอารมณ์ออกมา เออ นะคะ เพราะถึงแม้ว่าพยายามจะใจเย็นแล้วเนี่ยในช่วงกลางเดือนในเรื่องการทำงานนะ The Tower หัวกลับ แต่มันยังกลุ่นอยู่ข้างในลึกๆ เออ แล้วบางทีมันแสดงออกมาเป็นสีหน้าท่าทางแทน นะ ไม่ได้แบบทะเลาะกับใครแบบ โฉงเฉงขนาดนั้น ไม่ได้อลังการขนาดนั้น แต่เป็นในเรื่องการแสดงสีหน้าว่าเบื่อ แต่ถึงกระนั้นนะคะ ก็ยังมีผู้หลักผู้ใหญ่ที่อุปถัมภ์ค้ำชู เนื่องจากว่าเขารู้สึกว่าเรามีความสามารถแล้วลึกๆเขาเอ็นดูเรา เขาเข้าใจธรรมชาติของเราอะ คือมันเป็นเรื่องที่ถูกชะตากันอะ อืม ผู้ใหญ่ก็ยัง support โดยเฉพาะผู้ใหญ่ที่เป็นผู้หญิงเห็นไหมคะ เหมือนในเรื่องของดวงดาวเลยเนาะนะคะ เป็นชาวสิงห์ก็ได้นะ ชาววันอาทิตย์ก็ได้นะคะ จะ support ชาวกรกฎเป็นอย่างดีเลย งานที่คุณทำได้ดีนะคะ คืองานที่เกี่ยวกับ อะไรที่เป็นแบบธรรมชาติก็ได้ การเกษตรเลี้ยงสัตว์อะไรแบบนี้ก็ได้นะคะ ในบางคนอาจจะมีเจ้านายเก่า เจ้านายเก่ามาชักชวนให้ไปทำงาน แต่คุณอาจจะแบบขอคิดดูก่อน <laughs> นะคะ Page of Swords ขอคิดดูก่อน คุณจะเป็นตัวของตัวเองเสมอ คุณไม่สามารถ ที่จะ <laughs> ไม่ได้อะ ถ้าจะไม่ให้แสดงสีหน้าคงทำไม่ได้หรอก นะ คุณก็เป็นตัวของตัวเองเสมอ ไพ่เด็กถือดาบเป็นไพ่ที่ดีในเรื่องของความมุ่งมั่น มุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานต้องการประสบความสำเร็จ แต่จุดอ่อนคือเป็นคนที่อาจจะไม่ค่อยรับฟังใคร มีความดื้อ ไม่หน่อยด้วยนะ ดื้อมากด้วย <laughs> นะ อันนี้ก็คือถ้ารับฟังคนรอบข้างได้โดยเฉพาะคนที่ดีกับคุณนะ ถ้าเขาเตือนอะไร อยากให้ฟัง นะคะ เออ เราจะดี เนี่ย The World หัวกลับ สุดท้ายก็มาเครียดเพราะความดื้อของตัวเอง เออ หรือในบางคนอาจจะเป็นเรื่องของบริวาร ทำให้เราเครียด นะ การไม่ลงรอยกันของเรากับบริวาร หรือคนในครอบครัวที่อายุน้อยกว่าเรา อันนี้อาจจะเป็นปัญหาตรงนี้ได้ แล้วทำให้เราเครียดทีหลังได้เนาะ นะคะ คุณอยากจะ ทำโปรเจกต์ใหม่งานใหม่อยู่นะ ไพ่ไม้เท้าหัวกลับเนี่ย นะคะ อยากจะทำงานใหม่ ทำโปรเจกต์ใหม่ กำลังคิดคิดอยู่ นะคะ แต่มันก็ต้องใช้เงินเยอะนะ The Tower หัวกลับใช้เงินเยอะ ก็เหมือนกับรอให้มันเงินมันโอเคกว่านี้ก่อนอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วคุณถึงจะทำมัน อืม นะคะ คุณไม่รีบทำ มีโปรเจกต์ใหม่อยู่ในหัว หรือบางคนอาจจะคิดที่จะหางานใหม่ แต่ว่ายังไม่รีบแล้วกัน ประมาณนี้นะคะ มันยังไม่เต็มที่นะคะ สิ่งที่ต้องระวังคือในเรื่องการทำงานเนี่ย ยังต้องระมัดระวังในเรื่องของการติดโรคระบาดในการทำงาน หรือ น้ำรั่ว นะคะ ในเรื่องของความปลอดภัยในการทำงานต้องระมัดระวัง ความร้อนฟืนไฟต่างๆ การเดินทางต่างๆ ยังต้องระมัดระวังให้มากนะ นะคะ มันจะมี สัญญาณมาก่อนนะ เรื่องอะไรที่มันไม่ดีอ่ะ มันจะมีสัญญาณมาก่อนเรื่องความปลอดภัยอ่ะ ถ้าเราเห็นว่าอะไรไม่ดีก็อย่าเข้าไปนะ คือให้รีบเลย คือถ้าเราเห็นว่ามันมีอะไรแปลกๆ คือ คือรีบพุ่งตัวหลบก่อนอะ ประมาณนี้เลยนะคะ เพราะมันจะมีสัญญาณมาก่อน มันไม่ได้อยู่ดีๆมาโดยที่เราไม่ทันตั้งตัวนะ อืม ในเรื่องเงินของชาวกรกฎนะคะ เรื่องเงินในช่วงต้นเดือนก็มีขาดมือบ้างนะ เออ สองเหรียญหัวกลับเนี่ยมีขาดมือบ้าง ไม่ค่อยคล่องบ้าง แต่เดี๋ยวก็จะมีคนมาช่วยอีกแหละ อย่างที่บอกไปว่าอาจจะช่วยเป็นในเรื่องของการที่แบบให้เราไปทำงานให้ มีจ็อบเพิ่มจ็อบเสริมเข้ามาเอาได้เงินมาเพิ่มแบบนี้ค่ะ ดีมากเลยนะคะ คือจะมีคนมาช่วยให้งานให้เงินหรืออุปถัมภ์ค้ำชูดีนะคะ การเงินโดยรวมในครึ่งเดือนแรกของเดือนกันยาเนี่ยมันมีตึงมือเยอะนะ เพราะว่าเวลาได้เงินมาแล้วเนี่ย หลายคนก็อาจจะเอาเงินไปเริ่มเริ่มลงทุน หลายคนอาจจะมีการซื้อนะคะ สิ่งของใหม่ๆของมีมูลค่าราคาแพงในช่วงกลางเดือน รถบ้านนะของแบรนด์เนมของแบบใช้เงินเยอะๆเออ เพราะฉะนั้นก็ให้ดูให้ดีนะคะ เพราะว่าเงินมันแบบมันมันเหมือนเป็นคลื่นทั้งเดือน มันไม่ค่อยเสถียรเท่าไหร่อะค่ะ เออ ในเรื่องเงิน เพราะฉะนั้นจะถ้าจะใช้อะไร ถ้าการเงินจะใช้อะไรที่มันเป็นเงินจำนวนมากๆเนี่ย อาจจะยังต้องระมัดระวังให้มาก ประมาณนี้นะคะ มาดูกันสำหรับสุขภาพนะคะ เรื่องเงินนิดนึงเพิ่มเติมนิดนึงว่าอาจจะมีเรื่องของการซ่อมแซม มีเรื่องของการซ่อมแซมบ้าน ซ่อมแซมรถ รีโนเวท ซ่อมแซมของที่แบบเสียหายนะคะ เนี่ยมีเกณฑ์นะ ก็ใช้เงินเยอะเหมือนกัน มาดูกันในเรื่องของสุขภาพค่ะ คุณพยายามที่จะจัดสมดุลสุขภาพนะคะเนี่ย Justice พยายามจัดสมดุลสุขภาพมากเลย แต่มันก็ยังมีค่ะ เรื่องหลังไหล่ ออฟฟิศซินโดรม และเรื่องอาหาร คุณจัดเวลาผ่อนคลาย และการทำงานได้ดี แต่ให้ระวังเรื่องอาหารการกินไว้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันอาจจะมีของบางอย่างที่คุณทานมากไม่ได้ มันเป็นกรดนะ เผ็ดเกินไป เปรี้ยวเกินไปนะคะ หรือว่ามีกรดไหลย้อนเข้ามาแล้ว ทานอาหารไม่ตรงเวลาแบบนี้ค่ะ เออ จัดสมดุลเรื่องเวลาพักได้แล้ว แต่ว่าการทานอาหารยังแอบไม่ตรงเวลาอยู่นะคะ อันนี้ให้ระมัดระวังเนาะ ในเรื่องของโชคลาภนะคะ โชคลาภจะมาจากชาวธาตุดิน มังกร พฤษภกันที่เป็นผู้หญิงอะค่ะ ร่าเริงสดใส และมาจากทะเบียนรถด้วยนะคะ มาจากทะเบียนรถด้วย Six of Swords มาจากคนรักคู่ครอง ชาวธาตุลมกุมมิถุนตุลนะคะ เลขนำโชคชาวกรกฎนะคะ ได้ หนึ่งศูนย์เจ็ด เลขนำโชคชาวกรกฎได้ หนึ่งศูนย์เจ็ด นะคะ หนึ่งศูนย์เจ็ด อ่า มาดูกันที่คำแนะนำของ ไพ่ Oracle นะคะ ให้กับชาวกรกฎนะว่าไพ่ Oracle มีอะไรแนะนำนะคะ ไพ่เห็นความสำเร็จนะเนี่ย Celebration คุณอาจจะได้ไปงาน ได้เป็นคนสำคัญ ได้ถูกเชื้อเชิญให้ไปร่วมงานนั่นแสดงว่าคุณมี connection ที่ดี ที่ให้เกียรติคุณที่เห็นคุณค่าคุณนะคะ หลายคนได้ไปงานที่แบบมีคนมาร่วมงานเยอะ ทำให้คุณแบบสามารถหา connection แล้วมีชื่อเสียงโด่งดังกว่านี้ ประสบความสำเร็จในการทำงานทำธุรกิจมากกว่านี้ ใช้โอกาสนี้ให้ดี ใช้โอกาสนี้ให้ดีเลยค่ะ นะคะ อาจจะต้องยิ้มแย้มเยอะๆ ถ้าปกติเป็นคนปากคว่ำก็ต้องยอมเมื่อยปากนิดนึงแหละ เออ นะคะ เพราะว่ามันเป็นงานที่มี connection เยอะจริงๆ ให้ประโยชน์กับคุณมาก และหากคุณต้องการความสำเร็จ มันมีความสำเร็จอยู่ปลายทาง แต่ถ้าหากคุณต้องการความสำเร็จ สิ่งที่คุณจะต้องทำคืออะไรบ้าง ไพ่บอกว่า take charge นะคะ ควบคุมตัวเอง อารมณ์ เออ ควบคุมตัวเอง อารมณ์สีหน้าท่าทางต่างๆ บางทีต้องเก็บไว้ น้ำขุ่นไว้ในน้ำใสไว้นอก มันไม่ใช่การหลอกตัวเองหรือหลอกคนอื่นนะคะ แต่มันเป็นสิ่งจำเป็นถ้าคุณต้องการความสำเร็จ หากคุณไม่ได้ต้องการความสำเร็จในการทำงาน วุฒิภาวะก็ไม่จำเป็นค่ะ แต่ถ้าคุณต้องการความสำเร็จวุฒิภาวะจำเป็นมากๆ นี่คือวุฒิภาวะ ประมาณนี้เลยนะคะ อดทนควบคุมนะ อะไรที่มันแบบเนาะ เป็นการแสดงถึงวุฒิภาวะที่ไม่โอเคนะ เก็บเก็บค่ะ เก็บไว้ หรือฝึกไม่ให้มันมีเลยจะดีกว่า อ่า ประมาณนี้นะคะ ให้มันเย็นจากภายใน ให้มันดีจากภายใน ยิ่งยิ่งดีเข้าไปใหญ่เลยนะคะ Angel of Wisdom หาความรู้เยอะๆนะคะ อย่าหยุดที่จะพัฒนาตัวเอง คุณมีเซนส์ คุณรู้ว่าตัวคุณจะต้องพัฒนาตัวเองอะไรเพิ่มเติม คุณรู้หมดเลย เพราะฉะนั้นการหาความรู้เพิ่มเติม การที่ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่นะคะ การรักษาสภาพเดิมๆไว้ การรักษาคงที่ของคุณภาพไว้ไม่ใช่การอยู่นิ่งๆ ทำเหมือนเดิมแต่เป็นการที่คุณจะต้องพัฒนาตัวเองเพิ่มขึ้นนะคะ พัฒนาอ่านหนังสือ เอ่อ เรียนรู้หลักสูตรนะคะ หรือเรียนเพิ่มเติมอะไรแบบนี้นะคะ มันต้องมีการพัฒนาอย่างต่อเนื่อง และคุณก็จะได้เอาไปใช้นะนะคะ ในการพัฒนาตัวเองในการทำงานนะคะ ขอบคุณมากๆนะคะ สำหรับชาวกรกฎนะคะ ขอให้ชาวกรกฎทุกคนนะคะ มีการงานนะคะ มีความก้าวหน้าสำเร็จ ร่ำรวยมีโชคลาภแล้วก็สุขภาพแข็งแรงนะคะ ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ